สวัสดีครับ ก็ FC หลายคนนะครับ เป็นห่วง ถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบของ อาการเจ็บตาของพลายประเสริฐครับ ก็ผมก็ไม่ได้มี เวลาที่จะ ให้ ดูกันวันต่อวันนะครับ เพราะว่าไม่อยากรบกวนอาการปวดตาของพ่อพลายครับ ครับวันนี้ก็ช่วงระหว่างกำลังกินกล้วยกินยาอยู่นะครับ ก็ถือโอกาส นะครับ แอบถ่ายให้ดูครับว่าอาการเป็นยังไงครับ นะครับ ก็คือ เยื่อบุตาอักเสบครับ แล้วก็ทำให้เป็นหนองครับ ที่ขาวๆนั่นก็คือเป็นหนองนะครับ กระจกตาตรงตาดำทั้งตาเลยครับ เป็นหนองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ เห็นไหมครับ กำลังจะหลุดออกแล้วครับนะครับ กำลังจะหลุดออกแล้วนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับ ทุกวันนะครับ ก็เฝ้าให้ยาทั้งกินทั้งหยอดทั้งล้าง แล้วก็ทั้งให้ทางน้ำเกลือครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับคอนแทคเลนส์ครับนะครับ ติดอยู่ตรงตาแล้วก็ กำลังจะหลุดครับนะครับกำลังจะหลุดน่าจะหลุด วันสองวันเร็วๆนี้แหละครับนะครับ ก็หลุดแล้วก็คือก็จะมีเป็นแผลก็จะหายนะครับ แล้วก็ ค่อยๆรักษา เพราะว่ามันเป็น ความละเอียดอ่อนครับ ไม่ให้โดนแสงแดดอะไรต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับ เอา ครับเห็นไหมสีขาวครับ ตอนนี้ก็คือกำลังเคลื่อนนะครับ เคลื่อนคือหลุดแล้วนะครับ ช่วงตรงข้างล่างที่เห็นขาวๆคือหลุดแล้วนะครับ แต่น่าจะ ติดเยื่อตรงข้างบนนิดเดียวนะครับ ก็ปล่อยให้หลุดเองครับนะครับ เอา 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 ก็ตอนนี้น้ำตาเยอะนะครับ เพราะว่า ระคายเคืองตาครับ เพราะว่าเป็นหนองนะครับ ที่กำลังจะหลุดออกมาครับ เอา หนีเงา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับจะเห็นสังเกตได้ชัดเจนว่า เคลื่อน หนองที่เห็นอยู่ครับ ก็คือห้อยอยู่เป็นติ่งครับนะครับถอยเชิดอ๋อ ครับเห็นไหมครับเห็นกันชัดเจนนะครับว่า จะหลุดแล้วครับนะครับ นี่ครับคือสิ่งที่ ผม คอยเฝ้าดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนและก็สำคัญมากครับนะครับตาช้าง ไม่ว่าจะ <coughs> นาน หรือนานสักแค่ไหนครับ ก็ต้องรักษาครับนะครับ ต้องรักษาให้ดีที่สุดครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไม่นานก็ จะหายเป็นปกติแล้วครับนะครับถอยแรง ตอนนี้ก็ใกล้ ได้เวลาออกไป เข้าหลักแล้วครับ ยาก็อยู่ในรถเรียบร้อยครับ โอเคครับก็ขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับที่ คอย ติดตามอาการป่วยของพลายประเสริฐครับนี่ข้างขวาครับก็ปกติไม่มีอะไรครับเป็นเฉพาะข้างซ้ายนะครับ เอา ยาก็ใส่ไว้เต็มรถแล้วครับ เตรียม ออกเข้าหลักกันครับ งาก็ เอา ก็ใส่ รองหนักยางรถมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับเพราะว่า เวลา กลางคืนคือเขาจะเอาเชือกมาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า เราไม่กันไว้ก็คืองาก็จะสึกหรอเป็นรอยแบบนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นคือ กันเอาไว้นะครับ ไม่ให้มีรอยสึกหรอครับ โอเคครับ ก่อนเข้าหลักของพลายประเสริฐครับได้ สวัสดีครับ